ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นตัวหลักคนที่เวลาเราจะซื้อหรือขายเนี่ยเราดูจากเรื่องปัจจัยพื้นฐาน
อืม
จะเป็นในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของประเทศ หรือปัจจัยพื้นฐานของบริษัท แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนก็จะมีการซื้อขายก็จะสะท้อนมาที่กราฟ เวลาเราดูในเรื่องของเศรษฐกิจมันจะโตยังไง
อืม
หุ้นมันจะโตยังไงมันสัมพันธ์กันหรือเปล่า
ใช่
ดูเหมือนสัมพันธ์แต่ก็ไม่ทีเดียว เพราะว่าในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยมันมองว่าเศรษฐกิจประเทศไทยมันความใหญ่เนี่ยมันจะไปได้อีกแค่ไหน
อืม
แต่ว่าของบริษัทเนี่ยมันอยู่ที่ว่าธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่อยู่มานานแล้วตลาดอิ่มตัวหรือยังหรือเป็นธุรกิจใหม่เพิ่งเริ่มที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย ผมยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนถ้าอยู่ในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรวยแน่นอนเพราะว่าอะไร
เพราะว่าโอ้ก่อสร้างแต่ทั้งเมืองเลย
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราขาด infrastructure
อืม
เราขาดโครงสร้างพื้นฐาน ฉะนั้นเนี่ยบริษัทรับเหมาก่อสร้าง บริษัทที่ขายปูนซีเมนต์บริษัทที่ขายวัสดุก่อสร้างโอ้โหตัวเยอะมาก